จงเงียบแล้วคนที่ชอบนินทาจะหายไปจากชีวิตคุณ บางครั้งสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดไม่ใช่เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเราแต่เป็นคำพูดของคนอื่น โดยเฉพาะคำพูดลับหลังคำนินทาคำเสียดสีที่เราไม่ได้ขอรับฟังแต่กลับหลุดมาถึงหูจนรู้สึกเสียใจเสียความมั่นใจแล้วคุณรู้ไหมครับว่าวิธีที่ดีที่สุดไม่ใช่การเถียงไม่ใช่การโต้ตอบแต่คือความเงียบความเงียบที่ไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือพลังบางอย่างที่เปลี่ยนเกมได้ โดยไม่ต้องเสียพลังสักนิดวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักเจ็ดเหตุผลว่าทำไมแค่เงียบคนที่ชอบนินทาจะหายไปจากชีวิตคุณเอง หนึ่ง เพราะคนที่นินทาต้องการแค่ปฏิกิริยาไม่ได้ต้องการความจริง เวลามีใครสักคนพูดถึงเราในทางเสียเสียหายหายลับหลังความรู้สึกแรกที่คนส่วนใหญ่มักจะมีคือความโกรธความน้อยใจและอยากอธิบายให้คนอื่นเข้าใจว่าความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดแต่ความจริงคือคนที่นินทาเราไม่ได้ต้องการความจริงเลยครับสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือ ปฏิกิริยาจากเรา ปฏิกิริยาในที่นี้หมายถึงสีหน้าท่าทางคำพูดหรือการแสดงออกของเราที่สะท้อนว่า เราโกรธเราเสียใจเราไม่พอใจ หรือพยายามอธิบายแก้ตัวเพราะเมื่อไหร่ที่เราตอบโต้หรือออกมาเคลียร์ เมื่อนั้นแหละเขาจะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจเหนือเราทำให้พวกเขาสนุกกับการพูดซ้ำๆย้ำๆไปเรื่อยๆที่สำคัญคือคนที่ชอบนินทาไม่ได้สนใจว่าเรื่องที่เขาพูดจะจริงหรือไม่เพราะสิ่งที่เขาทำคือการปล่อยคำพูด ให้กระทบใจเราและถ้าเราโต้ตอบมันคือ แรงกระตุ้น ให้เขาเดินเกมต่อ ตัวอย่าง คุณพลอยทำงานในออฟฟิศแห่งหนึ่งเธอเป็นคนขยันตั้งใจทำงานและเข้ากับคนอื่น ได้ดีแต่มีเพื่อนร่วมงานบางคนไม่พอใจเลยปล่อยข่าวลือว่าเธอชอบเอาเปรียบเพื่อนชอบยกผลงานคนอื่นเป็นของตัวเองวันแรกที่พลอยรู้เรื่องเธอรู้สึกโกรธมากอยากจะเดินไปเคลียร์ให้รู้เรื่องแต่สุดท้ายเธอเลือกที่จะนิ่งไม่พูดไม่อธิบายไม่โต้แย้งกับใครยังคงทำงานอย่างตั้งใจเหมือนเดิมใครจะพูดอะไรก็ปล่อย ผลคือคนที่นินทาเริ่มหมดสนุกเพราะพลอยไม่ตอบโต้ไม่มีสีหน้าเสียใจ หรือโมโหไม่มีปฏิกิริยาให้เล่นต่อคนในออฟฟิศเริ่มสังเกตได้เองว่าพลอยเป็นคนยังไงกันแน่ผ่านไปไม่นานคนที่เคยนินทากลับถูกมองว่าไร้สาระไม่มีใครเชื่ออีก เทคนิคปรับใช้ เมื่อได้ยินว่ามีคนพูดถึงเราในแง่ลบอย่ารีบอธิบายหรือโต้ตอบทันทีให้ตั้งใจนิ่งเฉยไว้ก่อน ควบคุมสีหน้าอย่าแสดงอารมณ์โกรธเสียใจหรือไม่พอใจให้ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำงานหรือใช้ชีวิตในแบบที่ถูกต้องต่อไป เพราะการกระทำที่ชัดเจนและจริงใจจะเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเราดีที่สุด จงจำไว้ว่าความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือพลัง ที่ทำให้คนอื่นหมดแรงจะเล่นงานเรา เมื่อเราไม่ตอบสนองคนพวกนี้จะรู้สึกเหมือนตะโกนอยู่ในที่ว่าง ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครใส่ใจสุดท้ายเขาก็จะเลิกเอง สอง ความเงียบทำให้เราอยู่เหนือเกม โดยไม่ต้องลงไปเล่น คำนินทาไม่ใช่แค่เรื่องไร้สาระแต่มันคือ เกมทางอารมณ์ เกมที่คนบางคนเล่นเพื่อความสะใจเพื่อทำให้เราไขว้เขวหวั่นไหวหรือแม้แต่ทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งถ้าเราหลงกลตอบโต้หรือเถียงกลับเท่ากับว่าเรากำลังยอมลดตัวลงไปเล่นเกมเดียวกับเขาและนั่นแหละเขาชนะทันที แต่ถ้าเรานิ่งไม่โต้ตอบไม่พูดไม่เถียง ไม่สนใจไม่แม้แต่จะแสดงอารมณ์ให้เห็นคนที่ปล่อยคำนินทาจะรู้สึกเหมือน ตีกำแพง เพราะคำพูดของเขาไม่สามารถเจาะเข้ามาทำร้ายเราได้เลยความเงียบทำให้เราดูสงบสุขุม และอยู่เหนือกว่าคนพวกนี้ โดยที่ไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องเสียเวลาหรือทำลายภาพลักษณ์ตัวเองให้ต่ำลง สิ่งสำคัญคือยิ่งเราเงียบคนอื่นๆ ที่เป็นคนนอกจะค่อยๆเห็นความจริงจากการกระทำไม่ใช่จากคำพูดใคร เพราะสุดท้าย ความจริงมันอธิบายตัวเองได้เสมอ ตัวอย่าง พี่เมฆเจ้าของร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งอยู่ดีๆมีคู่แข่งปล่อยข่าวลือว่าร้านพี่เมฆไม่สะอาด ใช้วัตถุดิบเก่าเสิร์ฟของเหลือพี่เมฆได้ยิน เรื่องนี้ในวันแรกเขาโกรธมาก แต่แทนที่จะออกมาด่ากลับหรือโพสต์ชี้แจงพี่เมฆกลับเลือก นิ่ง และหันมาทุ่มเทกับร้านตัวเองมากกว่าเดิมดูแลคุณภาพทุกจานให้ดีที่สุดสะอาดกว่าทุกวันพนักงานบริการลูกค้าอย่างมืออาชีพ ผลที่เกิดขึ้นคือลูกค้าที่เคยได้ยินข่าวลือเข้ามาลองเอง และพบว่าทุกอย่างตรงกันข้ามกับที่เขาได้ยินสุดท้ายเสียงชื่นชม ก็เริ่มกระจายออกไปในวงกว้างจนคนที่เคยนินทาเองกลับถูกมองว่าใส่ร้าย ไร้สาระขาดความน่าเชื่อถือพี่เมฆไม่ต้องพูดอะไรเลยทุกอย่างพิสูจน์ตัวเองด้วยการกระทำเทคนิคปรับใช้ เมื่อเจอคำพูดลบๆอย่ารีบร้อนออกมาปกป้องตัวเองหรืออธิบายสิ่งที่ยังไม่จำเป็น ตั้งสมาธิกับการทำสิ่งที่ถูกต้องทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้ผลลัพธ์เป็นเครื่องพิสูจน์ ใช้การกระทำให้มากกว่าคำพูดเพราะคนที่รู้จักเราจริงๆจะมองเห็นและตัดสินจากสิ่งที่เราเป็น จงปล่อยให้ความจริงออกเดินทางด้วยตัวของมันเองไม่ต้องพยายามขนส่งมันด้วยปากเรา จำไว้นะครับคนพูดได้แต่คนที่อยู่สูงกว่าจะไม่ลงมาเถียงกับคนในโคลน และเมื่อเรานิ่งพอคนพวกนี้จะหมดแรงพูดไปเอง สาม เพราะคนที่นินทามักจะเผยตัวตนจริงออกมาเอง หนึ่งในข้อดีของการนิ่งเงียบคือมันทำให้คนที่นินทาเราเปิดเผยตัวตนออกมาอย่างไม่รู้ตัวเพราะเมื่อคนเราพูดถึงใครในทางลบหรือสร้างข่าวหรืออะไรบางอย่างขึ้นมามันมักสะท้อนถึงความคิดและนิสัยของเขาเอง หลายคนอาจเคยเจอคนที่ชอบเอาเรื่องของคนอื่นไปพูดเสียเสียหายหายพอเรานิ่งเฉยไม่ตอบโต้เขาจะรู้สึกไม่พอใจเพราะเกมมันไม่เป็นไปอย่างที่หวังพวกเขาอยากเห็นเราหวั่นไหวอยากให้เราออกมาโต้เถียงหรือแก้ตัวแต่เมื่อเราไม่เล่นด้วยเขาจะยิ่งแสดงออกชัดขึ้นแรงขึ้นจนวันหนึ่งคนรอบข้างจะเริ่มสังเกตได้ว่า คนที่แท้จริงแล้วใครกันแน่ที่ไม่น่าคบ เพราะคนพูดมากมักเปิดโปงตัวเอง ยิ่งพูดมากยิ่งแสดงนิสัยมากและคนฟังจะเริ่มเห็นว่าแท้จริงแล้วคนนั้นคิดลบพูดร้ายชอบใส่ร้ายคนอื่น ชอบยุยงมองโลกในแง่ลบหรือแม้แต่เอาแต่ใจตัวเองและสุดท้ายคนรอบข้างจะค่อยๆถอยห่างเขาไปเอง ตัวอย่าง คุณอาจเป็นหัวหน้าทีมออกแบบที่บริษัทแห่งหนึ่งมีลูกน้องชื่อเก่งชอบนินทาอาร์ตลับหลังพูดเสียเสียหายหายว่าอาร์ตเอาเปรียบลูกน้องไม่ทำงานเองใช้แต่ลูกทีมวันหนึ่งลูกทีมบางคนได้ยิน และเริ่มสงสัย แต่คุณอาจไม่ได้สนใจไม่โต้ตอบไม่ออกมาอธิบายอะไรทั้งสิ้นยังคงทำงานดูแลทีมและช่วยเหลือทุกคนเหมือนเดิม แต่เก่งกลับเริ่มพูดมากขึ้นใส่สีตีไข่เพิ่มขึ้นทุกวันจนคนในทีมเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆจึงเริ่มเฝ้าสังเกต ผลคือสุดท้ายทีมงานรู้ความจริงว่าคุณอาจเป็นคนตั้งใจทำงานและช่วยเหลือลูกน้องเสมอส่วนเก่งนั่นแหละที่เอาแต่พูดจาใส่ร้ายเพื่อดึงคนมาอยู่ข้างตัวเองพอความจริงปรากฏคนทั้งทีมก็หันหลังให้เก่ง โดยไม่ต้องมีใครพูดอะไรเลย เทคนิคปรับใช้ เมื่อตกเป็นเป้าถูกนินทาจงอย่าเพิ่งโต้ตอบให้สังเกตสถานการณ์เงียบๆรักษาความสงบไม่ออกอาการไม่พอใจหรือพูดถึงเรื่องนี้ต่อหน้าคนอื่น มุ่งทำสิ่งดีๆให้คนรอบข้างเห็นผ่านการกระทำจริงๆอย่างสม่ำเสมอ เชื่อในเวลาเพราะยิ่งเขาพูดมากคนยิ่งมองเห็นนิสัยที่แท้จริงและถอยห่างเขาไปเอง จำไว้นะครับคนที่ชอบนินทามักเป็นคนที่ไม่มีความสุขในใจตัวเองและคนรอบข้างจะสัมผัสได้เองในที่สุด เราไม่ต้องเสียเวลาพิสูจน์อะไรเลย ความจริงกับกาลเวลาจะจัดการให้เอง สี่ เพราะคนที่มีคุณค่าในชีวิตไม่เสียเวลาสนใจเสียงไร้สาระ ในโลกนี้มีอยู่สองเสียงที่เราควรแยกให้ออกครับ เสียงที่มีคุณค่ากับเสียงที่ไม่มีค่าอะไรเลย เสียงแรกคือเสียงของคนที่รักและหวังดีกับเราคนที่พูดด้วยเหตุผลคนที่เตือนเพราะอยากให้เราดีขึ้นจริงๆส่วนอีกเสียงคือเสียงนินทาเสียงว่าร้ายเสียงขุดคุยซึ่งมักมาจากคนที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรในชีวิตเราเลย คำถามคือทำไมเราต้องเสียเวลาไปใส่ใจกับเสียงแบบนั้น คนที่มีชีวิตดีๆมีเป้าหมายมีคุณค่าเขาไม่เสียเวลามานั่งจับผิดมานินทาคนอื่นหรอกครับ เพราะเขายุ่งกับการพัฒนาตัวเองและทำสิ่งดีๆให้ตัวเองดีขึ้นทุกวัน ในทางกลับกันคนที่ชอบนินทามักเป็นคนที่ยังวงเวียนอยู่กับปัญหาของตัวเองยังไม่มีเป้าหมาย ยังไม่มีความสุขเลยต้องพยายามลดค่าคนอื่นเพื่อรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า ตัวอย่าง คุณแนทเป็นนักธุรกิจสาวเจ้าของร้านเสื้อผ้าออนไลน์เธอเคยเจอเพื่อนเก่ากลุ่มหนึ่งที่ชอบพูดจาดูถูกนินทาว่าเธอทำธุรกิจเล็กๆไม่มั่นคงรายได้ไม่แน่นอนแนทเคยรู้สึกเจ็บปวดเพราะกลุ่มนี้เคยเป็นเพื่อนสนิท แต่วันหนึ่งแนทตัดสินใจบอกตัวเองว่า เราจะไม่เสียเวลาให้เสียงที่ไม่มีค่า เธอหยุดสนใจคำพูดลบๆเหล่านั้นแล้วหันกลับไปมุ่งมั่นกับธุรกิจพัฒนาตัวเองทุกวันทำร้านให้ดีขึ้นทุกเดือนดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดจนสุดท้ายร้านของเธอกลายเป็นแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังมีสาขาหลายแห่งรายได้เพิ่มขึ้นเกือบสิบเท่า ส่วนเพื่อนกลุ่มเก่ายังคงวงเวียนอยู่ที่เดิม และที่สำคัญเมื่อรู้ว่าแนทประสบความสำเร็จพวกเขาก็เงียบไปเองเพราะรู้ว่าคำพูดของเขาไม่มีผลอะไรอีก เทคนิคปรับใช้ ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าคนที่พูดเรื่องพวกนี้สำคัญกับชีวิตเราขนาดไหน ถ้าไม่ใช่ก็อย่าเสียเวลากับมัน เลือกใส่ใจเฉพาะเสียงของคนที่รักและหวังดีกับเราคนที่คอยเตือนเมื่อเราผิดคนที่อยู่เคียงข้างเมื่อเราล้ม ตั้งเป้าหมายในชีวิตให้ชัดและมุ่งไปข้างหน้าไม่ต้องหันหลังฟังเสียงที่ฉุดรั้ง พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องทำตัวให้มีคุณค่าจนคนพวกนั้นไม่กล้าพูดถึงเราอีก จำไว้นะครับเสียงหมาเห่า ไม่มีผลอะไรกับเสือที่เดินอย่างสง่างามในป่า คนมีคุณค่าเขาไม่หยุดเดินเพียงเพราะเสียงรบกวน ห้า ความเงียบทำให้เราไม่ติดกับการกระทำของคนอื่น สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในการจัดการกับคำนินทาคือการไม่ติดกับการกระทำของคนอื่นแม้ว่าคนบางคนอาจจะพยายามลากเราเข้าไปในความโกลาหลของพวกเขาเราจะพบว่าการตอบโต้หรือพยายามอธิบายตัวเอง มักจะทำให้เราติดกับการกระทำของเขามากขึ้นกลายเป็นว่า เราใช้พลังงานมากเกินไปในสิ่งที่ไม่คุ้มค่า ความเงียบช่วยให้เรามีอิสระจากพวกเขาและจากความคิดที่ถูกกระตุ้นให้เกิดขึ้นในหัวข้อดีของการไม่โต้ตอบคือเราไม่ต้องเสียเวลาเสียพลังไปกับการคิดหรือปกป้องตัวเองจากการกระทำที่ไร้เหตุผลของคนอื่น ซึ่งอาจทำให้เราติดอยู่ในเกมที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราไปข้างหน้า ถ้าเราหยุดสนใจคนที่พูดไม่ดีใส่ร้าย หรือพยายามทำลายเราสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ก็คือ เราไม่ถูกจับตามองจากคนเหล่านั้นอีกต่อไปการไม่ตอบโต้ทำให้คนเหล่านั้น ไม่มีพลังที่จะดึงเราเข้าสู่โลกของพวกเขาแม้พวกเขาจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม ตัวอย่าง คุณนิกเป็นเจ้าของธุรกิจเทคโนโลยีมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งชื่อมาร์คที่คอยนินทาเขาลับหลังพูดว่าธุรกิจของเขาไม่น่าจะเติบโตและวันหนึ่งจะล้มเหลวทุกครั้งที่นินทาเขาพยายามโยนความสงสัยไปที่การตัดสินใจทางธุรกิจของคุณนิก แต่คุณนิกไม่ตอบโต้เขายังคงทำงานหนักคิดค้น และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองต่อไป โดยไม่สนใจคำพูดใดๆจากมาร์คผ่านไปหนึ่งปีผลลัพธ์ที่ตามมาเขาได้สร้างเทคโนโลยีใหม่ ที่ได้รับการยอมรับในวงการและกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าหลายพันล้าน ในขณะที่มาร์คที่เคยพูดถึงเขากลับถูกปล่อยทิ้งไว้ข้างหลังด้วยธุรกิจที่ยังคงนิ่งอยู่กับที่และความคิดที่ไม่เคยพัฒนา เทคนิคปรับใช้ อย่าให้การกระทำของคนอื่นดึงเราจากเส้นทางของตัวเอง หลีกเลี่ยงการใช้พลังงานกับสิ่งที่ไร้ประโยชน์เช่นการตอบโต้คำพูดไม่ดี ใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองและมุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำมากกว่าการพยายามเปลี่ยนใจใครบางคน เมื่อไม่ตอบโต้ก็จะมีพลังมากขึ้นในการมุ่งไปข้างหน้า และไม่ให้ตัวเองหลุดไปจากเส้นทางที่ตั้งใจไว้ จำไว้นะครับคนที่ทำตัวอยู่ในโลกของเขาเองไม่เคยเสียเวลาไปตามความคิดของคนอื่น การไม่ตอบโต้ทำให้เราเป็นอิสระจากทุกการกระทำของคนที่ไม่เข้าใจเรา หก การนิ่งเงียบทำให้เราควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีกว่า หนึ่งในประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดของการไม่ตอบโต้เมื่อเจอคำนินทาคือการที่เราได้ฝึกควบคุมอารมณ์ของตัวเองอย่างมีสติการตอบโต้คำพูดลบหรือพยายามโต้แย้งมักจะทำให้เราเสียสติไปชั่วขณะเราอาจจะโกรธหรือเจ็บใจจนทำให้คำพูดนั้นเข้าไปอยู่ในหัวใจของเราเป็นเวลานาน แต่ว่าการนิ่งและไม่ตอบสนองจะช่วยให้เราไม่เสียพลังงานในการคิดฟุ้งซ่าน และไม่ให้ความคิดลบเหล่านั้นมีอิทธิพลต่ออารมณ์ของเราช่วยให้เรามีพื้นที่ในการจัดการอารมณ์ตัวเองและมองโลกในมุมที่ดีขึ้น การควบคุมอารมณ์นี้ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องปิดบังความรู้สึกของตัวเองแต่คือการเลือกที่จะแสดงออกอย่างรอบคอบและมีสติมากกว่าที่จะปล่อยให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ที่เกิดจากการกระทำของคนอื่น ซึ่งบางครั้งมันก็ไม่จำเป็นเลย ตัวอย่าง คุณไมค์เป็นนักลงทุนที่มีความเป็นมืออาชีพสูงช่วงหนึ่งในชีวิตของเธอเผชิญกับคำนินทาจากเพื่อนร่วมงานในวงการเพราะการลงทุนของเธอไม่เป็นไปตามที่คาดหวังทั้งการขาดทุนและถูกวิจารณ์ถึงการตัดสินใจที่ไม่ดี แทนที่เธอจะตอบโต้หรือโกรธเถียงกลับไปเธอเลือกที่จะนิ่งเฉย และไม่ตอบสนองเธอรับฟังความคิดเห็นเหล่านั้น แต่ไม่ให้มันมีผลกระทบกับอารมณ์ของเธอ เพราะรู้ว่าทุกการตัดสินใจในชีวิตไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากทุกคน ในที่สุดความนิ่งของไมค์ทำให้เธอสามารถมองสถานการณ์ในมุมใหม่ๆ และปรับกลยุทธ์การลงทุนของเธอจนกลับมาประสบความสำเร็จได้ในที่สุดการนิ่งเงียบทำให้เธอรักษาความสงบ และสามารถพัฒนาตัวเองได้ดีกว่าการตอบโต้คนที่ไม่เข้าใจ เทคนิคปรับใช้ เรียนรู้การหยุดตัวเองก่อนตอบสนองใดๆ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัว ฝึกการรับฟังความคิดเห็นอย่างมีสติ และไม่ให้คำพูดของคนอื่น มีอิทธิพลต่ออารมณ์ในทันที เมื่อรู้สึกโกรธหรือถูกดูหมิ่นให้ใช้เวลาหลายวินาทีในการตั้งสติ และคิดว่าการตอบโต้จะมีผลอะไรกับเรา และชีวิตของเรา เลือกที่จะตอบสนองด้วยเหตุผลและความสงบเสมอ เพราะการสูญเสียอารมณ์จะทำให้เราเสียพลังและเสียโอกาสไป จำไว้นะครับ ความสงบในใจคือสิ่ง ที่ทำให้เราสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การควบคุมอารมณ์ไม่เพียงแค่ทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีแต่ยังทำให้เราเป็นคนที่น่าชื่นชมในสายตาของผู้อื่นด้วย เจ็ด การเงียบทำให้เราเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ ก่อนที่เราจะไปถึงข้อสุดท้ายนี้ขอให้ลองคิดถึงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วนะครับ เคยมีช่วงเวลาที่เราพยายามพิสูจน์ตัวเองต่อคนที่ไม่เห็นค่าหรือไม่เข้าใจเราไหม หรือเคยไหมที่เราพูดไปจนเหนื่อยบางทีคำพูดเหล่านั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่กลับทำให้เราเหนื่อย และรู้สึกว่าตัวเองเล็กลง ทุกครั้งที่เราตอบโต้ด้วยคำพูดหรือพยายามพิสูจน์ตัวเองเรามักจะตกเป็นฝ่ายเสียเวลาและพลังไปกับการอธิบายสิ่งที่บางคนอาจจะไม่เข้าใจหรือไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเราเลย แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เรากลับมีอำนาจเหนือสถานการณ์ การเงียบครับ การเลือกที่จะเงียบทำให้เราเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์นั้นเองไม่ใช่คนที่พูดมากมายแต่เป็นคนที่รู้ว่าเมื่อไรควรพูดและเมื่อไรควรจะหยุด คนที่เลือกจะเงียบไม่ได้หมายความว่าเขาหยุดสนใจหรือยอมแพ้แต่เขากำลังเลือกจะรักษาพลังภายในตัวเอง ให้มีความหมายมากกว่าเสียเวลาพยายามทำให้คนอื่นเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาเชื่อ คนที่เลือกจะเงียบคือคนที่เลือกเส้นทางของการพัฒนาตัวเองโดยไม่ต้องให้คำพูดของคนอื่นมาขวางทาง ตัวอย่าง คุณเอมเป็นผู้บริหารในองค์กรใหญ่เธอเคยโดนวิจารณ์จากคนในทีมว่าเธอไม่สามารถนำพาทีมไปสู่เป้าหมายได้เธอได้ยินคำวิจารณ์เหล่านั้นมากมายและบ่อยครั้งที่คำพูดเหล่านั้น ทำให้เธอรู้สึกว่าเธออาจจะทำไม่ได้จริงๆแต่แทนที่เธอจะพยายามโต้ตอบหรือพิสูจน์ตัวเองเธอเลือกที่จะเงียบและตั้งใจทำงานหนักขึ้นแม้ในบางช่วงที่ผลลัพธ์ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ เธอรู้ว่าแค่คำพูดไม่สามารถบ่งชี้ความสำเร็จของเธอได้เธอค่อยๆ ปรับปรุง และพาทีมไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ในที่สุด หลังจากนั้นเพื่อนร่วมงานเริ่มเห็นว่าเอมไม่ได้แค่พูดแต่เธอทำจริงเธอคือผู้นำ ที่ไม่มีคำพูดมากมาย แต่การกระทำของเธอเป็นตัวพิสูจน์ทุกอย่าง เทคนิคปรับใช้ การเลือกที่จะเงียบเมื่อเจอคำนินทาหรือคำวิจารณ์จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ทำให้ทุกการกระทำของเราพูดแทนคำพูด เพื่อให้คนที่เคยดูถูกเห็นถึงความสามารถของเรา อย่าให้คำพูดของคนอื่น มาหยุดยั้งการเดินทางของเรา เพราะในที่สุดคนที่เลือกเงียบจะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ การให้ความสำคัญกับตัวเองและการกระทำสำคัญมากกว่าเสียเวลาไปกับการแก้ไขความคิดของคนอื่น บทสรุป การเงียบเมื่อเจอคำนินทาไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการเลือกไม่ให้คำพูดของคนอื่น มามีอิทธิพลกับเรามากเกินไป มันคือการควบคุมสถานการณ์และรักษาพลังในตัวเอง ให้มีค่ามากขึ้นชีวิต เรามีค่ามากกว่าที่จะเสียเวลาคิดถึงคน ที่ไม่เห็นค่าของเราการเลือกเงียบคือการเลือกที่จะเดินตามเส้นทางของตัวเอง และทำให้สิ่งที่เราทำบอกคำตอบได้ดีกว่าคำพูดของใครทั้งนั้นครับ บางครั้งการเงียบคือคำตอบที่ดีที่สุด เพราะคนที่เข้าใจไม่ต้องการคำอธิบาย และคนที่ไม่เข้าใจก็ไม่มีประโยชน์ที่จะตอบโต้ หากคุณอยากพัฒนาจิตใจ และเรียนรู้การรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิต ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่าลืมกดติดตามช่อง The Rich Man หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของเรานะครับ เรามีเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง และจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จได้ทุกวันทุกช่วงเวลาครับ